วันนี้ผมจะมาสอนวิธีขายทิปแต่ได้กำไรจริง ๆ กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปในแอป Youpik นี่เลยนะครับ YOUPIK กดเข้าไปนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็เลือกสินค้าสักหนึ่งรายการนะครับที่เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับหรือเราอยากจะขายชิ้นนั้นนะครับเอาไปลงขายส่วนผมจะขายตัวนี้นะครับเตาปิ้งมันลดอยู่นะครับจาก 990 เหลือ 375 และรีวิว 5 ดาวเต็มด้วยนะครับเราก็กดนะครับดาวน์โหลดรูปมาได้เลย จากนั้นนะครับเราก็เข้าไปที่แอป Facebook ของเรานั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับกดเข้าไปครับจากนั้นนะครับให้เราสังเกตรูปบ้านตรงนี้นะครับที่เรียกว่า Marketplace นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ขึ้นตรงนี้นะครับให้เข้าไปที่ 3 ขีดแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Marketplace คืออันเดียวกัน Marketplace ก็คือตลาดบน Facebook นะครับคนเข้าถึงก็คือคนไทยทั้งประเทศที่เล่น Facebook นั่นเองนะครับเราก็กดขายเลยนะครับจากนั้นเราก็กดสินค้าตรงนี้ จากนั้นเราก็เพิ่มรูปภาพก็จะได้รูปภาพแบบนี้นะครับจากนั้นใส่ชื่อสินค้าครับเครื่องทำวอฟเฟิลตรงนี้ผมจะใส่แค่ชื่อโล่งๆไปก่อนนะครับผมตามด้วยนะครับราคาเท่าไหร่ครับในแอปขายอยู่ 375 บาท เราลงเลยครับ 375 บาท จากนั้นนะครับตรงนี้เขาจะขึ้นหมวดหมู่นะครับเครื่องครัวขนาดเล็กเราก็ไปต่อเลยครับสภาพนะครับอย่าลืมเปลี่ยนเป็นใหม่ด้วยนะครับผมจากนั้นนะครับตัวเลือกนะครับไม่แนะนำให้ใส่นะครับตำแหน่งตรงนี้ให้เราเปลี่ยนตามตำแหน่งที่เราต้องการที่จะขายเลยนะครับผมยกอย่างเช่นเราขายวอฟเฟิลเนี่ยเราคิดว่าคนภาคไหนกินวอฟเฟิลมากที่สุดนะครับเราก็เลื่อนไปได้เลยจากนั้นนะครับผมใส่คำอธิบายพยายามให้ลูกค้าทักแชทมากที่สุดนะครับผมชำระปลายทางได้ ต่อมานะครับผมจะเขียนว่าส่งไว 3-5 วันนะครับผมตรงนี้เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยมาจากในไทยหรือต่างประเทศถ้าต่างประเทศเนี่ยตรงค่าขนส่งเนี่ยมันจะมีรูปเครื่องบินมานะครับแล้วเขียนว่าสินค้าต่างประเทศแต่ตัวนี้ในไทยระยะเวลาส่งในไทยก็ 3-5 วัน แต่เวลาเราตอบลูกค้าก็ 3-5 วัน ไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์ต่อมาทักแชท 20 คนแรกรับส่วนลดพิเศษโอเคนะครับก็ลักษณะนี้ก็ได้นะครับผมจากนั้น SKU นะครับเราจะไม่ใส่นะครับ Hashtag เราต้องใส่ตรงตามหมวดหมู่ของเขาตรงตามสินค้าของเขานะครับเครื่องทำวาฟเฟิลเครื่องครัวขนาดเล็กตามนี้ครับผมแล้วก็เสนอบริการจัดส่งนะครับแล้วกดถัดไปจากนั้นเราก็กดเผยแพร่เลยนะครับผมตรงนี้จากนั้นนะครับให้เรากดเผยแพร่เลยนะครับตอนนี้ไม่แนะนำให้โพสต์ลงกลุ่มนะครับถ้าโพสต์ลงกลุ่มอาจจะโดนบล็อกได้ตีดิ้งเรียบร้อยนะครับตรงนี้เราก็สามารถขายสินค้าได้แล้ว และหลังจากที่เราขายสินค้าได้แล้วนะครับเวลาเราปิดการขายลูกค้าเราต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็น case study ลูกค้าหนึ่งท่านแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเป็นลูกค้าท่านนี้แล้วกันนะครับผมคือผมก็จะคัดลอกนะครับที่อยู่ของลูกค้านะครับแล้วก็ไปกรอกในแอป Youpik นั่นเอง จากนั้นนะครับแล้วเราก็เข้าแอป Youpik ครับเราก็กดสั่งซื้อเลย จากนั้นนะครับเราก็ใส่ที่อยู่ลูกค้าเข้าไปครับพอเราใส่ที่อยู่ลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดสั่งซื้อนะครับลูกค้าเขาเลือกชำระปลายทางมา เราก็เลือกชำระปลายทางได้เลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเราจะได้กำไรมาจากไหนนะครับคือ Youpik เนี่ยเราสามารถขายได้ทั้งชำระปลายทางหรือว่าโอนนะครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือกำไรตรงนี้ทั้งหมดนะครับ43 บาท ตรงนี้แอปจะเป็นคนโอนให้นะครับทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์คือถ้าเกิดผมขายเครื่องนี้375 บาท ผมได้กำไรถึง 43 บาทต่อเครื่อง 10 เครื่องก็ 430 ไปแล้วครับ ไม่ต้องมาแพ็คของเองส่งของเองสต็อกของเองด้วย